ฮอดแล้วครับตลาดวัวศีขรภูมิมื้อนี้เป็นวันที่9ครับ ถามนายสนามเพิ่นบอกว่าเขาซื้อกันแต่วานแล้วพี่น้องครับ เขาเอาเข้าคอกเต็มเลยพุ่นน่ะ อันนี้เหลือถือว่าเขามาแต่เช้าเด้นี่ครับ ไปเบิ่งราคากันหน่อยๆหนึ่งสิเอาจักคลิปหนึ่งให้พี่น้อง เห็นบ่ตัวใหญ่ซาโลเล่ตัวนั้นเขาซื้อเลยบ่น่ะเห็นบ่ในรถคันนั้นเห็นบ่บักใหญ่เลยพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งให้ตลาดนี้เป็นตลาดงัวเนื้อเด้งัวเนื้อครับ ขายฮอด9โมงเขาก็หมดละ
ยังหมดจะได้ซื้อเพิ่มไปเลยได้สี่ล่ะ
ใช้ได้จักโตล่ะพ่อซื้อได้จักโตล่ะ
นั่นนั่นนั่น
ซื้อหมดแล้วบ่ยัง
นั่นนั่นซื้อมา
ซื้อมาล่ะ
เออ
โอ้
มันงัวลูกมันน้อยก็ซื้อตามมันน้อย
ซื้อตามมันหน่อยเนาะ
เออ
ซื้อตามตัวหน่อยแม่นั้นเท่าไหร่ไปในควบตัวนั้นเพิ่นซื้อเท่าใด
ซื้อ 7,000กว่าคันขายก็8,000กว่าบ่ได้ขายถึง
มีหลักบ่มีหลักหมื่นบ่
บ่
8,000บ่แม่ลูกบ่
8,000กว่าสิขายนะ
โอ้นี่แม่นบ่พอสีดำๆนี่
แมน
ตัวนี้หลายปานใดตัวนี้ตัวเถิกหน่อย
เอออยากได้6,000กว่า
6,000กว่านี่ซ้ำนี่พี่น้องงัว6,000ซ้ำนี่เนาะเอามันก็สมราคามันอยู่นี่เนาะ
สมราคา
สมราคาอยู่แล้วแม่นั่นล่ะพอ
โอ้ยเขาให้7,000กว่าหนึ่งสิขายได้จังได
ตัวนี้ 6,000ตัวนี้7,000 แม่โค้ง
เขาให้ 7,000กว่ามันขายบ่ได้ดอกบ่ได้คืน
ขายบ่ได้เนาะ โอ้คัน 7,000กว่าขายเนาะตัวนี้ขึ้น
บ่ได้คืนนะ มันขายบ่ได้มันราคามันยังอยู่8,000 กว่า
เขาให้เท่าใด โอ้อยากได้8,000
8,500บ่กระทุนมัน8,500แล้วมันขายบ่ได้
<laughs>
เขาให้7กว่า
โอ
ขายบ่ได้
้ทุนมา8,000ล่ะเขาให้7 กว่าบ่ทันขาย
8,000 กว่าแล้วแม่ขายลูกมัน6,000เนาะซื้อ14,500เจ้าว่าเท่าไหร่หักลบคูณหารแล้วมันเหลืออยู่8,500ขายยาก
บ่ แม่ลูกนี่สิเอาเท่าใดนี่แม่ลูกนี่
บ่ถึง9,000ดอกบ่อนขายหลอด9,000 ก็ขาย
ตัวผู้น้อยเนาะอุ้ยอ๋อครับประมาณนี้พี่น้องครับมีตัวนี้4ตัว
ขาย เออมีเท่านี้ละ
มี4ตัวบ่ โอ้เอาพี่น้องเบิ่งราคากันเด้อ
มาหาซื้อซุ่มสี่ซุ่มห้าดอกมันถือ
ถูกบ่ถูกบ่
แห้ง ถือแพง
ตัวนี้9,000เอาเนาะ
โอ้ยบ่ถึงเก้าดอก
ขายเท่าใด
ขาด100 200ก็ขาย
เอาจัก
89 88
89มาใส่เลขมาใส่นี่เบอร์มาเอาเลขมาใส่เบิ่ง
แต่มันบ่ฮู้ส่งเด้อล่ะ
บ่เป็นหยังดอกบอกเลขมาก่อนเผื่อเขาโทรมาถามมีเบอร์บ่ใส่เบิ่ง0
บ่ผมจื้อเบอร์บ่ได้
เอามาเอาตลาดพี่น้องงัวตัวนี้เพิ่นมามื้อเช้าเด้งัวเขาซื้อแต่วานตัวใหญ่นี่บ่ถึง9,000ตัวนี้เอาคลิปเดียวจบเลยพี่น้องเอาคลิปเดียวให้ยาวๆไล่ไปฮอดผลเลยก็แล้วกันจบเลยใส่ทีมงานเอาไปใส่หมดแล้ววะนี่ก็แม่โค้ง ตัวนี้ก็สิประมาณ
นี่เปิด11,000ครับแม่เครื่อง
เมตร30ไปปลายกว่า เนาะเกือบ40
ครับครับ
11,000งัวนี่เขาซื้อแต่ว่านแล้วเนาะ
ครับ
เขาซื้อแต่ว่านเนี่ยได้คอก
ตอนเย็นครับครับ
พวกคอกเพชรบุรีเต็มอยู่นั่น ตัวอ้วนตัวใหญ่เขาซื้อกันไปว่านตัวนี้10,000นะพอเนาะ ฮะ พวกควายที่มันซื้อกันนั่น เอา10,000ตัวนี้ซ้ำนี่ได้พี่น้อง ตลาดนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันกว้างเนาะนี่มันกว้างตัวไหนแม่นเนาะพอ แม่โค้งไหนไหม
ไม้คงนั่นไม่ใช่ของผม
ของผมเนาะของพอตัวนี้เนาะ11,000ซ้ำนี่ มีตัวเดียวอ่ะพอพี่
ครับมีแม่ลูก
มีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ผมหน่อย ผมสิลงทางเฟซให้ มีเบอร์บ่ บ่มีเนาะนี่10,000ซ้ำนี่พี่น้อง พี่น้องมาเอาเด้อตลาดนี้คันอยากได้ของถูก
ตลาดสีขอนี่แหละ
สีขอนี่ละถูก
แม่นี่ก็9,500
เบอร์เดียวกันเนาะพอเนาะ
ครับ
เจ้าเดียวกันเนาะ9,500ซ้ำนี่พี่น้องโค้งอีกเนาะ9,000 8,000ส่วนมากทางนี้เพิ่นสิบ่เบอร์เพิ่นสิบ่ค่อยได้เตรียมให้พี่น้องมาเอาอยู่ตลาดนี่ล่ะซ้ำนี่ส่งนี่เด้อหัวโค้ง มาเบิ่งของไทกี้ เท่าไหร่ล่ะพอตอนนี้ หลายปานใดนี่ เท่าใด ใส่งัว
ใส่เบอร์เลยใส่เบอร์
ใส่เบอร์มาใส่เบอร์มา โทรศัพท์มา
061
061
092
092
9711
9711ตัวนั้นเนาะ
เออ
ตัวแดงเลยตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่
อันนี้ ขายแล้วขายแล้วนี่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 
ขายแล้วปานใด ใส่อีกตัวหนึง ทีมงานเอาไปหลายเด้อสมปอยเด้อ
เออนี่ละอยากไปสปอร์ต
เอาไปล้วนเด้อสมปอยเด้อใส่ตัวนี้ตัวนี้เล่ไปปานใดนี่
เออนี่
โค้งนี่โอ้ยมัน
11,000
คือแห้งแห้งแท้หึ
โอ้แยกลูกเนาะ
ยาว 11,000บ่
เออ
โอ้11,000เบอร์เมื่อกี้ซ้ำนี่แล้ว
งัวลูกแรก
เบิดแล้วบ่ ใส่อีกตัวใด
แม่ลูก
แม่ลูกตัวใด
นี่ละ
โอ้ แม่ลูกหลายปานใด
14,500
14,500ตลาดนี่9โมงหมดเลยพี่น้องไหวเลยเนาะ9โมงเช้านี่หมดเลยเห็นบ่ 14,500นี่4,500โอ้ย ยังล่ะ 14,500โอ้ คุยพี่จังแล้วนะ เบอร์เมื่อกี้โทรมาพี่น้องสีดำแม่นบ่บ่แม่น สีดำของเพิ่นนี่ของเพิ่นนี่นี่ เอาเบิ่งเอา บักใหญ่เขาซื้อหลายปานใดฮู้บ่ในรถน่ะ อู้ยเนาะ ตัวบักใหญ่นึงพี่น้องมึงจะละเอาไปสมปอยเด้อสมบายเด้อ ตัวนี้เท่าไหร่ก็ลืมไปล่ะ ตัวนี้เท่าไหร่ 15,000 อุ้ย ส้นด่าเข้า ไป เอามาเบิ่งมาที่นี่ ประมาณนี้พี่น้องผมสิถ่ายคลิปเดียวยาวๆเลยแล้วก็สิขออนุญาตพี่น้องเจิดเลยได้อทีนี้เพราะว่าตลาดมันงัวมันน้อยเขาซื้อแต่วานล่ะ มาบ่ทันเขาหรอกเขาซื้อตั้งแต่ อยู่บ้านล่ะ ของไผเนี่ยพี่ พ่อบ่ แม่นบ่แม่นบ่ตอนนี้
ว่า18
แม่สาวบ่
แม่ได้ลูกหนึ่งแล้ว
อ๋อเอา มาเบิ่งงัวแม่ลูก แม่มีลูกมาแล้วเนาะตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
มันสูงเท่าใดวัดมาบ่นี่ ผมว่าประมาณเมตร 40 50ได้อยู่เนาะ
50สูงอยู่
50 ได้อยู่ แม่หนึ่งลูก 18,000เขาให้หลายปานใดตอนในห้างเขาให้เท่าใด
โอ้ก็ให้5,500ผมบ่ขาย
<laughs> เขาให้5,500จะได้18โอ้ยมันสูงอยู่เนาะ สูงอยู่สูงอยู่ได้ราคาอยู่คันได้18ขายเลยเนาะ แม่แยกลูกตัวนั้นลูกมันไปไสน่ะขายไปล่ะ
เขา บ่ให้มาเขาแยกไว้
เขาแยกลูกไปล่ะ
เขาแยกลูกไว้เขาบ่ขาย
โอ้เขาบ่ขายลูกมา โอ้ยนมมันดีเนาะพ่อเนาะ นมมันใหญ่ๆเลยแหม ว่าอยู่สีขอเฮานี่บ่
ครับอยู่สิโก
แสดงมามื้อเช้าตินี่ มาตอนเช้านี่บ่
มาลูกมาตอนเช้า
บ่มื้อวานเขาขายดีเด้เพราะว่า
เอ๊ะ
เขาขายแต่วานกันแหละมื้อวานน่ะ
นี่นะ
แม่นครับพูนเต็มคอกอยู่พุ่น <laughs> นี่ได้ในห้างนั่นใส่หมวกนั่นทีมงานยังฮู้กันหมดเลยน่ะ เมื่อวานเขาขายแต่วานเลยพี่น้องครับพวกงัวเนื้อเขาใส่ของกันหมดแล้ว
โอ้
มีเลขโทรศัพท์บ่ใส่มาให้ผมแหน่
มีอยู่
เบอร์ใส่มา
089
089
826
826
9568
9568งัวสีขอเนาะ
ครับ
เอา18พี่น้องโทรมาต่อกันเอา ประมาณนี้แหละครับพี่น้องงัว ผมสิไทยไล่คลิปเดียวแล้วก็จบเลยเด้กลับบ้านเลย ตัวไหนแม่นบ่โค้งใหญ่แม่นบ่ บ่แม่นเนาะ มาของไผน้อมันจุ่มนี่เลยนี่ อุ้ยเด้อตัวนี้ ของไผน้อว่าซี่นี่ โอ้ยลูกมันอยู่นี่เว้ยเฮ้ย ลูกมันนอนอยู่นี่ ตัวนี้ชุดนี้เดี๋ยวผมสิถามให้พี่น้องเจ้าของไปไสบ่รู้ หมดแล้วงัว มีเท่านี้แหละครับ ส่วนมากสิมีแต่รถในห้างในห้อย มีแต่รถในห้างในห้อยก็มาซื้อกันเอ้า จุ่มหนึ่งเดี๋ยวสิมาถามให้เด้อพี่น้องจุ่มนั่นเจ้าของเขาบ่อยู่ มาเบิ่งจุ่มนี้ก่อน โอ้มันลูกมันเป็นตุ่มว่ะ แม่นบ่วะเออแม่น มาเบิ่งตัวนี้ดีกว่าตัวนั้นมันเป็นตุ่ม ตัวนี้ของพ่อบ่ เพิ่นขายอะไรไปไหนของพ่อ มัดไว้บ่ค่อยอยู่กันครับ นี่แล้วตัวนี้สามตัวนี่สวยเนี่ย ของพ่อบ่ ของพ่อบ่ตัวนี้ แม่นบ่ แม่นของพ่อบ่นี่ ฮะ ของพ่อบ่เอ้าเจ้าเดียวกันอยู่หั่นน่ะ นี่ก็แม่นเนาะเอ้านี่พ่อเจ้าของคืออยู่โอ้ยมาบอกผมพุ่นลาๆรอๆอยู่พุ่นเมื่อกี้ผมทายมารอบนึงเอาอะไรทีละตัวพอ แม่นี่หลายปานใดพอ แม่นี่16,500เด้อ เจ้าของเดียวกับงัวตัวเมื่อกี้นี่ๆๆเจ้าของกับแม่สาวที่ว่าแยกลูกไปเมื่อกี้ครับผมเอาได้คลิปหนึ่งพอดีพี่น้อง ตัวนี้เอา16,500แล้วพอเนาะ16,500ครับผมเพิ่นเอามาทั้งหมด4ตัวได้พี่น้อง4ตัวตัวนี้แม่สาวที่นี่
แม่สาว
หมู่บ้านมันเบ็ดบักตาลเลย <laughs> ใบตาลเลยครับพี่น้อง หูสั่นเพชรบุรีหูยาวสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อท่องให้ขึ้นใจ <laughs> สุพรรณเพิ่นให้หลายปานใดให้ สุพรรณให้หลายปานใด
เขาให้3,000ผมบ่ขาย
โอ้ย 13,000จะเฝ้าขายเก็บไว้ก่อนเนาะ
ยอม
16,500เด้อมาแล้วแม่ตัวนี้พอ อุ้ย
นั่นสองตัวของ40,000
สองตัวในห้อง40,000เท่าใด
40,000ส่วนน่ะ
40,000ถ้วนเลยบ่ ตัวละ20,000เอา แม่สาวได้ตัวนี้เนาะ สามตัวนี่สูงเมตร40ขึ้นทุกตัวเลยพี่น้องครับ ตัวละ20,000ตัวนี้16,000เขาให้ละ13,000บ่ขาย ฮะ
ตัวนี้16,500
โอ้งัวแล้วพ่อไปเลี้ยงอยู่ได้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ สองตัวนี้40,000เนาะ ห้องไว้ถ้ามันขายก็มีในใจอยู่นะพ่อเนาะเอา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ ได้คลิปหนึ่งพอดีเลยงัวเราไม่4ตัว เบิ่งท้ายบันท้ายก่อนอายุนี่คือสิประมาณ
ปีกว่าเหรอ
มันปีปลายเนาะพ่อเนาะปี
ปีกว่า
ประมาณปีกว่าเอ้าตัวนี้ลูกแม่นแม่นอยู่บ่ ลูกไผตัวนั้น
ลูกวัวนะ
โอ้ยจ้อยนะบ่
เออลูก
<laughs> บ่แม่นงัวพ่อเนาะของผู้อื่นบ่
วัวเขาต่างหาก
โอ้ยมันตากแดดมันหนาวมัน เอาตัวนี้16,500 ตัวนั้น20,000ส่วนอีจอยตัวนี้แยกลูกไปนี่ตัวราคามาอีกรอบนึง
ก็ อันนี้เขาให้5,500ผมบ่ขาย
บ่ทันขายเนาะพอจะเอาหมื่น
ว่าแต่หมื่นเอา16,500
16,500เอาเลขมาอีกรอบนึงใส่ไปอีกมาอีก0 0
0 8 0
เอาไหม
8 อย่างเมื่อกี้ในเลขเมื่อกี้มาเห็นบ่
เอาไหม เอามาใส่อีกรอบนึง
089
089
826
826
9568
9568
ครับ
ฮะ แก่หนาว
เท่าไหร่
ราคาตัวละ25,000
นี่นะ
เอานี่ถึงเอานี่มัน
นี่เพื่อน
นี่เจ้าของอยู่นี่เจ้าของอยู่นี่นี่
นี่เจ้าของนี่
ตัวละ25,000
มันบ่แม่นหูเลข
เดี๋ยวควายมาขายบ่
ผมบ่ได้เอามาเลย
วันนี้มีเขาให้ถามซื้อควายกันไหม
เออก็ มื้อนี้
ตลาดยโสนี่บ่มีควายขายเลยมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
โอ้ยหูแล้วกันสมพอที่บ้านเฮาดีจังแม่ เนาะ
เอาตัวนี้ออเดอร์ควายขายหลายพี่น้องครับเขาสั่งควายตัวนี้ผมหูอยู่ ไปมีควายมาขายเด้อเอ้าตากแดดกันเนี่ย
ถ้าลูกมันตัวเมียเนาะ โตมันก็สูง
เออดูมาตัวเมีย ต่อกับพี่มาต่อกัน
อาตอนนี้1,500
แดดออกมาแล้วพออยู่กันอยู่เนาะพี่น้อง ตัวนั้นเพิ่นตุ่มเด้อผมบ่ได้ถ่ายให้เพราะว่ามันเป็นลำปีตัวนั้นเลยบ่ไปถ่ายให้ บ่ได้ว่ารังเกียจจังพี่น้องแต่ว่าเหนียวมันไปถ่ายแล้ว มันเคลื่อนย้ายไป มันเคลื่อนย้ายไปข้ามเขตแล้วเขาจับ ใส่แล้วตัวไหน15ตัวไหน 15 สวัสดีครับตัวไหน15ตัวนั้นบ่
สวัสดีค่ะ นี่ตัวนี้10,500จ้ะ
อีแม่เดียวนี่บ่
ตัวนั้น2,500จ้ะ
อันนี้หมื่นหมื่นสิบห้า
จ้ะ10,500
10,500เอาพี่น้องเบิ่งตัวนี้งัวแม่โค้งเด้อตัวนี้ 10,500อ่ะเบอร์ตัวต่อไปพี่น้องครับเอายาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้ ยาวๆแล้วก็จะกลับบ้านเลยกลับไปเจอส้มปล่อยพุ่นละหัวผู้นี่หัวงัวมาตัวหนึง ผมเอาออกตัวหนึ่งตัว เอาไว้โดนหลายแล้วมันกินยาแล้วมันจอยไหม
ขายแล้วบ่
จะเอามาออกช่วงบ่ายนี่แหละพอดีมาถ่ายก่อนพอดีไอ้ทีมงานทางเพชรบุรีบอกว่าไปถ่ายวัวอ้วนให้หน่อยพี่อ้วนอยู่ไหนบ่มีวัวบ่มี
เขาเอาขึ้นรถหมดแล้ว
เขาขึ้นรถหมดแล้ว
ซื้อขึ้นรถหมดแล้ว
ครับผมอันนี้11,500 บาทแม่โค้ง ต้นไหนแม่นอแม่โค้มนั่น ต้นนั้นหลายปานใดครับ
ตัวนั้น3,500จ้ะ
13,500โอ้ตัวนี้แยกลูกติ
ลูกตัวเมีย
ตัวนี้แยกลูกไปบ่ ต้นนั้น13,500แม่ เอา
ตัวเมียจ้ะ
ลูกแม่เด้อพี่น้องครับเบิ่งเอา เพิ่นเดี๋ยวจังหน่อยช่วงบ่ายถ้ามันเพิ่นได้ปล่อยเพิ่นก็จะเอาไปตลาดสมปอยเพิ่นฮู้อยู่เพิ่นฮู้กันอยู่13,500เนาะ
จ้า
หมดละเนาะหมดละ
จ้าจ้า
เอ้ยอีเหล่ขาวอะไรมาไปนะ อีเหล่ขาวอะไรไปไหนนะ
เลขของพ่อ
ของพ่อบ่
จ้าเลือดสูง
ไล่ไปนะพ่อ เล่ตัวนี้พ่อ อุ้ยตัวนี้มันขาวสะอาดสะอาดดีไหมไล่ไปไหน
16,000ครับ
16,000เนาะเพราะ
ครับ
สายขุน
ขาโตครับ
สายขุนเนาะ
ครับ
สายขุน16,000พอมีเลขโทรศัพท์บ่ ใส่มาเร็ว
ไหนครับ
เอาเบอร์มาก่อนเร็ว
081
081
725
725
7833
7833ตัวนี้เป็นงัวสายขุน
ครับ
มันคือ มันเกี่ยงเก่าดีเนาะ
ครับ
เล่เคลื่อนเล่อย่างแบบนี้เล่เลือดสูง
ครับ ชื่อประพจน์เฟอร์นิเจอร์
ประพจน์เฟอร์นิเจอร์เอา
ครับ
ไปมาทีนี้เอายายมาเอาเบอร์เจ้ามา งัวสองตัวนี่เอาเบอร์มาก่อนเร็ว
อ๋อ 098
098
386
386
2158จ้ะ
2158คนละตัวได้พี่น้องคนละตัวครับกับเจ้าพวกขาว
จ้า คนละตัว
อย่าสับสนครับผมเพิ่นนั่งผิงไฟอยู่นี่
<laughs>
ไปซื้อที่ฟาร์มได้ประพจน์เฟอร์นิเจอร์
อ๋อคุณพ่อบ่ฟุตเฟอร์นิเจอร์พ่อ
ครับ ครับ
เยอะไหมพ่องัวเล่
เยอะพอเยอะพอได้อยู่ครับ
มีถึง10ตัวไหม
มี20กว่าตัว
โอ้เอาพ่อเพิ่นเอางัวเล่มาปล่อยหนึ่งตัวเด้อตัวนั้นตัวขาว
มันมีสามตัวนี่ตัว
ใส่อีกตัวหนึ่งให้
นี่ตัวหนึ่ง
มายางมายางมายาวๆเลย โอ้เอาได้
นี่ตัวหนึ่ง
นี่อีกตัวหนึ่งสีแบบนี้เลยบ่พ่อ
ครับ
งัวเล่เด้อคุณพ่อเด้อตัวนี้เท่าไหร่ปานใดพ่อตัวนี้
ตัวนี้ขาย17,000ครับ
ขายไปล่ะ
ยังอยู่ครับ
ยังตัวนี้เจ้า 17,000
เขาต่อ 16,000อยู่
โอ้คุณพ่อประพจน์เฟอร์นิเจอร์
ขาย 17,000 ครับ
ตัวนี้จะเอา
17,000ครับ
17,000เขาให้ 16,000แล้วบ่ต้องขายกันเอา
ครับ ครับ
งัวเล่งัวเล่ครับตัวนี้แม่นบ่ตัวใหญ่นี่
บ่แม่นครับของผมตัวนู่นครับนี่ตัวนี้นี่ตัวสวยๆนี่
มีบ่
นี่ครับ
โอ้ตัวแม่บ่
กับตัวแม่ครับ ตัวนี้ให้
โอ้ยตัวนี้สวยว่ะ
14,000ครับ
14เนาะ
14ครับ
14เอาสวยๆครับ14
ครับ
ทุกตัวนี่ประมาณปีโพเลยเนาะ
แล้วพี่กลัวครับผม
ปีกว่าๆตัวนั้นสวยตัวนั้นเลือดสูงตัวนั้นเลือดสูง
ครับผม ครับ ครับเลือดสูงครับผม
เลือดสูง
ครับผม
เอาครับผม
ผสม ครับผสมหลอด
มี 3เหลือ3ตัวเนาะ
ครับผมครับผม
ขอเลขโทรศัพท์อีกรอบหนึ่งเบอร์
081
081
725
725
7833
7833ไปเอาที่ฟาร์มเนาะประพจน์เฟอร์นิเจอร์
ครับผมประพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับไม้เก่า
ขอบคุณมากพ่อ อยู่บ้านไหนพ่อ
อยู่บ้านไผ่สาม
อำเภอนี่บ่
อำเภอประโคนชัย
ว้ายมาไกลเด้อนี่มาจากบุรีรัมย์มา เอาพี่สวยพี่น้องครับ เบิ้งพี่น้องมีแต่รถในห้อยมาซื้องัวแต่บ่มีงัวบ่นี่ <laughs> อันนี้ของใครพ่อตัวนี้
<laughs> อันนี้ของเพิ่นน่ะของเพิ่น
เท่าไหร่พ่อนี่
ในเจ้าของ
ทีมงานเดียวกันนี่แหละ ถามราคาเลยแล้ว
ครับครับ
เอาไหนถาม เหยียบทิ้งว่ะ ไหนถามราคาพร้อมกันเลยผมเป็นยังครับ ตัวนี้ก็สิประมาณหมื่นกับ
เจ้าของไปไหน
20,000หลอด
อยู่ว่าเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
ครับผมครับผม
ตัวนี้ประมาณ20,000หลอดนะผมว่านะ
ครับครับ20,000รอดครับ
20,000หลอดได้พี่น้อง
จ้ะจ้ะ
ก็โทรมาหาเบอร์พ่อประพจน์นี่แหละเมื่อกี้อยู่ใกล้กันนี่แหละ
ครับ ครับผม
ครับ20,000หลอดแต่ว่าเจ้าของไม่อยู่ครับ
ครับ
เบิ้งพี่น้องครับรถมาเอามาหาซื้องัวแต่ว่างัวบ่มามื้อนี้เนาะ
ครับ
ไม่ใช่มัน ชาวบ้านเขายังไม่รู้แล้ว
ครับผม
เขาก็ มันมีออเดอร์สั่ง วัวพวกนี้นี่เยอะเลย
ครับผม
มาเลเซียมันซื้อ
ครับผม
มาเลเซียมันจะซื้อส่ง
ครับผม
จีน
ครับผม
เพราะว่า จีนมันสั่งวัวพวกชาโลเล่เยอะ
ครับผม
แม่ตัวนี้
ครับ
ในห้างเขาไม่ยังไม่ซื้อ
ครับ
อยู่ก็ซื้อเต็ม ขุดเขาจูงควายไปเต็มเลยพี่น้อง
ครับครับครับไปเขมร
เขมรเขมร
เขมร
ช่วงบ่ายชุดนี้เขาจะเข้าส่งปล่อยน้อย
ครับผม
ขอบคุณมากพ่อให้มานะครับผม
ครับ ครับ
ให้มาให้มาเดี๋ยวผมจะลงให้
ครับ
โชคดี YouTube Thailand เนอะ
ครับผม
เคยเห็นไหม
อ๋อครับผมครับ
โชคดี YouTube Thailand
ครับ
ครับผม
ผมไปตามนำบัตรนี่ไงผมขายบ้านนกดาว
อ๋อ